เจ้าหน้าที่กู้ภัยศูนย์วิทยุชาลี รับแจ้งเหตุตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่บุกบ้านเลขที่ 49/4 ซอยเลี่ยงเมืองปากเกร็ด 24 อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี จึงรีบรุดเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นเปิดเป็นร้านขายของชำ พบตัวเงินตัวทองยาวเกือบ 3 เมตร หนักกว่า 80 กิโลกรัม กำลังปีนป่ายบนเตาแก๊สและเคาน์เตอร์ครัว ทำแกงเขียวหวานต้มยำปลาหกกระจายเต็มพื้น เจ้าหน้าที่ 4 นายใช้เวลากว่า 30 นาทีจึงสามารถจับตัวไว้ได้ คุณตาสุวรรณ กฐินหอมอายุ 84 ปี เล่าว่าขณะกำลังนอนพักกับภรรยา จู่ๆภรรยาไปเข้าห้องน้ำแล้วเจอสัตว์ยักษ์โผล่ในครัว จึงรีบขังไว้และวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านก่อนโทรแจ้งกู้ภัย เจ้าหน้าที่เผยตัวเงินตัวทองตัวนี้ใหญ่เกินปล่อยคืนธรรมชาติ อาจเป็นอันตรายต่อประชาชน จึงส่งต่อให้สถานีดับเพลิงย่อยของบางพูดดำเนินการต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99